พรุ่งนี้ งด วันนี้ไม่ได้มานะลูกพรุ่งนี้มีภารกิจที่จะต้องไถ่ชีวิตโคกระบือ เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลจำนวน เก้าคู่ใครที่อยากจะไปร่วมกันที่วัดก็ตอนช่วงประมาณสัก เอ่อ เพราะตอนเช้าหลวงปู่ต้องรักษาไข้เพราะฉะนั้นก็คงจะเป็นช่วงบ่ายบ่ายโมงนะ นะประมาณนั้น ที่จริงก็อยากจะได้สักช่วงเก้าโมงแต่ว่าเผอิญมีติดรักษาไข้วันพรุ่งนี้ด้วยคนไข้เขามารอมาจากหลายจังหวัด ก็เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ตอน บ่ายโมง ไปทานข้าวทานปลาที่วัดแล้วก็ไปช่วยไปร่วมกันไถ่ชีวิตโคกระบือปล่อยชีวิตโคกระบือให้เป็นทาน เขาไปถ่ายมาจากโรงฆ่าสัตว์เป็น เป็นงัวท้องแก่เนี่ยงัวตัวเมีย ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องหาให้ครบเป็นให้ได้เก้าคู่ ตอนช่วงบ่ายแล้วเราก็จะอธิษฐานจิตอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล เราจะมีชาวบ้านมารับในวันพรุ่งนี้พร้อมเสร็จนะพรุ่งนี้เราจะไปทำบุญใหญ่กัน เป็นผู้ให้ชีวิต เพื่อชีวิตนั้นจะได้ ส่งผลให้พระเจ้าอยู่หัวของพวกเราสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะได้ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานพระพลานามัยแข็งแรงสืบไป แล้วก็งานจะมาวันไหนก็วันจันทร์พอดีหลวงปู่ติดภารกิจต้องจัดเสวนาเรื่องเรื่องโคนม เรื่องนมโรงเรียนซึ่งสหกรณ์ทั่วประเทศเขา มีผลกระทบจากการไปลดโควต้าเดี๋ยวเชิญท่านอธิบดีท่านรองอธิบดีมาชี้แจง เขาพวกสหกรณ์ก็จะมาร่วมตัวมาที่วัดวันจันทร์ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปก็ไม่แน่ใจว่าจะเลิกทันไหม ก็เลยวันจันทร์งดวันอังคารก็ต้องพา พวกที่ คนแก่กับเด็กหกร้อยกว่าคน ที่โดนนายกอบตโกงเงินไปแจ้งความไปไปไปฟ้องร้องที่ศาลปกครองซึ่งประสานกับศาลปกครองเขาไว้ละในฐานะที่อยู่นั่นนานเลยคุ้นเคย <laughs> คุ้นเคยกับท่าน ศาลปกครองก็จะต้องไปเป็นที่พึ่งให้เขาหน่อยเพราะเขาไม่มีใครพึ่งเป็นปีแล้วไม่มีใครช่วยเขา เพราะแต่ละฝ่ายก็ปฏิเสธความรับผิดชอบ แล้วก็ วันพุธวันพฤหัสก็ต้องไปอบรมกรรมฐานให้พระ แล้วโดยตามดูทาง เฟซบุ๊ก หรือทาง สถานีอิสระธรรมแล้วกันช่องสองสามห้า ว่าจะเริ่มมาเจริญมนต์กันวันไหนเมื่อไหร่อย่างไรอยากจะมาเจริญมนต์จนกระทั่งถึงวันเฉลิมอะนะเดี๋ยวถ้าเสร็จจากภารกิจคณะสงฆ์เรียบร้อยแล้วก็ จะพยายามไม่ให้ขาดจะมาให้ได้ทุกวัน นะ เอาขอบคุณมากขอบคุณทุกท่านขออนุโมทนาในกุศลเจตนาครั้งนี้เราเจริญมนต์มาครบเจ็ดวันวันนี้พอดี ขอผลบุญครั้งนี้จงสำเร็จประโยชน์กับทุกท่านทุกคนขอให้รุ่งเรืองร่ำรวยโชคดีและมีความสุขรับพร นะหลายวันแล้วไม่ได้รับพรนะรับพรหน่อย ภวะตุสัพพะมังคลังขอสัพพระมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเราเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสติพระวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ ให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกคนกราบพระอรหังสัมมา